สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ อยู่นำวุ้นเส้นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ขอลาป่วยสองมื้อบ่ <laughs> ขอ วุ้นได้ขอ วุ้นนะขอตี๋เล็กว่า ให้ตี๋เล็กหยุดงานสองมื้อ เพราะว่าทาสีห้องเนาะพี่น้อง บ่ทามันขี้ร้ายโพด มันเป็นกระลืดกระลาดก็เลยต้องได้ทา อันนี้รองพื้นเสร็จแต่มื้อเช้าแล้ว บัดนี้สิทาสีมาเบิ่งกันว่าวุ้นทาสีหยัง อันนี้เป็นรองพื้นเนาะ ก็บ่แม่นมืออาชีพก็ติได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ด อันนี้ก็ขนของออกจากในห้องน้ำ แทนแทนแทน มาลุ้นกันวุ้นเส้นทาสีอะไร เนี่ย มืออาชีพเป็นไหน <laughs> สีชมพู
อืดลืดศิลป์
<laughs> เป็นหยังเกาะ
อืดลืดศิลป์
อืดลืดศิลป์พะนะพี่น้อง ทากอกไปเลยตี๋
จ้างได้เด้อครับเด้อ อืดลืดศิลป์ครับ
<laughs>
พอใจจังจ่ายเงินครับ บ่พอใจจังไรดีครับ
ว่าได้กินข้าวติ
เออ
ประสบการณ์กะบ่มีดอกพี่น้อง แต่ว่าบ้านเจ้าของเนาะ สิจ้างเขามันก็พอกระเทิน เพราะว่าทาแค่สองห้องนี่ ทาเลย เออ ลวกไปเลย นั่นล่ะ กอกสีชมพูอะเป็นได้ <laughs> มื้อเช้าไปซื้อสีเนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปเมือง เพราะว่าคันสิไปเมืองมันก็พอกระเทิน เปลืองน้ำมันรถ เพราะว่ามันได้ใช้แค่ถัง 9 ลิตร ก็เลยไปซื้ออยู่ในตัวอำเภอแคนดงเนาะ ร้านประจำก็คือยิ่งเจริญก่อสร้าง ร้านที่ไปใช้บริการเพิ่นนะพี่น้อง บัดนี้ก็เพิ่นก็แนะนำ เพิ่นว่าสีรองพื้นเฮาเอาส่ำนี้ส่ำนี้ เพิ่นก็แนะนำ ก็เลยได้เฮ็ดคือเพิ่นว่าล่ะ เพิ่นว่าสีแท้ สีแท้ทาสองรอบเด้อว่าซั่น สีรองพื้นทารอบเดียว จัดไปพี่น้อง ก็เลยให้ตี๋เล็กลาก่อนสองมื้อ ไผโทรมาก็ห้ามรับโทรศัพท์ เดี๋ยวก็สิถิ่มสีข่อยไฟหาดลาดอีกแล้วไปจ้าจอดเด็ด บ่ได้งัวมาเฮียนจักเทื่อเสียสีถิ่ม คันแม่นคือบ่จับก็คือบ่จับตั้งแต่เช้าเลยเด้ ก็คือบ่รับอะนะ บ่รับนี่หมายถึงว่า แม่นเหตุการณ์หยังก็ซ่าง ก็คืออดไว้ก่อนนะ อดไว้ซะก่อน ทาสีซะก่อน ซั้นมันสิบ่แล้ว แล้วแล้วก็ไคแน่ เพราะว่า มันสิได้เวลาไปไสก็สิได้สบาย เวลาแขกไปไทมาก็พอได้อยู่บัดนี้วุ้นก็สิย้ายเครื่องซักผ้ามาไว้นี่อำนวยความสะดวกให้เจ้าของ เพราะว่าส่วนหลายเวลาวุ้นสิปั่นผ้าสิเฮ็ดหยังตี๋ก็มักเข้าห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำน่ะมีสองหม้องข้างในเรือนนั่นก็มี แต่ว่าตี๋บ่ค่อยเข้าดอก เพราะว่าเพิ่นเข้าเพิ่นบ่ค่อยมักชักโครก เพิ่นมักส้วมธรรมดา หม้องใดเจ้าของเก็บบ่ได้จั่งเอาไว้เขาก็ได้ก๊อกหักซะน้อพู้นน่ะ เก็บรายละเอียดพี่น้องอิหยังหยังเกาะชื่อว่าจั่งใดเกาะ
อืดลืดสิ
<laughs> อืดลืดศิลป์พี่น้อง มันสิหาเอาไว้หั้นล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิทาเอาดอกหม้องใดเจ้าของไปบ่ได้ จงไว้ให้วุ้นว่าแต่ย้านมันน่ะเห็นว่ามันเป็นคลองอะเห็นบ่นั่นน่ะนี่มันเป็นคลอง
มันเป็นอยู่แล้วล่ะมันเข้าบ่ได้สิเฮ็ดจั่งใด
ไม่ใช่นี่วุ้นว่าตรงนี้เดงเห็นไหม นี่
อืม
ทาจักสองรอบพอดี เออทรงเราก็เป็นตาเป็นช่างอยู่เดะล่ะ ขาดบ่ได้ก็แม่นสีชมพูนี่ล่ะ สีแชมพู อันนี้ก็เสาก็สิบ่ได้ทาดอกสีคงสีขาวก็ทาสีชมพูเบิดเลย บ่พิถีพิถันปานใดพี่น้อง เฮ็ดพอให้เขาถามหาช่าง แดดก็ร้อนร้อน อืดลืดศิลป์ว่าซั้นเลาคือหาตั้งชื่อคือแต่เจ้าคือตั้งชื่อคือแท้ตี๋ เจ้าคือตั้งชื่อคือแท้อืดลืดศิลป์พะนะ
ก็เฮ็ดแบบอืดอาลาด
โอ้ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะเฒ่า เจ้าคือความหวังของคนทั้งหมู่บ้าน บัดนี้ก็สิว่างแค่ฮอดมื้ออื่น หลังจากนั้นอย่าถามหามื้อว่างเด้อบัดนี้ ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดช่วงนี้หยุดรับงานไปก่อนสิงานใดก็ช่างทุกกรณีเลย
ไล่เก็บไว้เด้อเพราะว่ามันเป็นคู่นี่มันเข้าบ่ได้
โอเค เจ้าของบ่ทันได้เตรียมให้เขาเลยแล้วสีที่มันเหลือล่ะเทถิ้มบ่
ตัดขวดไหม
แต่เอาพู่กันเก่าบ่
เออผู้กันเก้าล้าน
โอเคพี่น้องคลิปนี้สั้นๆเดี๋ยว วุ้นบ่ทันได้ปิดคลิปดอกเดี๋ยวสิมาเบิ่งตอนทาเสร็จ เมื่อกี้เพิ่นลองซื่อๆเนาะพี่น้องเพิ่นผสมสีแล้วเพิ่นมาลอง เพิ่นว่าอันนี้เพิ่นเอาแท้แล้วว่าซั่นว่า เอาแท้แล้วเด้พี่น้อง อิหยังศิลนะ
อืดๆสิ
ลือศิล
เห็นบ่นี่อืดๆ
มีผ้าเช็ดพร้อมเด้พี่น้อง
อุ้ยคือแห้งไว
ฮะ
แห้งไว แห้งแล้ว
นั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ไวแต่ว่าบ่เป็นหยัง
มันติดอิหยัง
ติดขอบ
มือสมัครเล่นพี่น้อง ค่าช่างจ้างมาแพงเดะนี่ แต่บ่รู้ดอกว่าปกติแล้วเขาทาสีเขาทาแบบใด บุญทาแบบเสาก็ชมพูเบิดเลย คือบ่ได้มีตัวตัดตัวหยัง เพราะมันเพียงแค่ห้องแบบอันนี้ประหยัดงบ สีซื้อมาทั้งเบิดรวมเบ็ดเสร็จ 1,800 บาท ค่าช่างรีเจนซี่ 1 ขวด โอ้ 1 แบรนด์
ดีมาก
<laughs> ค่าช่างเลาเอารีเจนซี่ว่าซั่น พวกเลาได้ยินว่ารีเจนซี่เลาว่าดีมาก เลาว่าถูกใจเลา จักว่าแซ่บหม้องใด บุญก็สิทาแค่สองห้องนี่ล่ะ ห้องเก็บของก็ทาแค่สีขาวพอ แล้วง่ายบ่นี่ ย้ำอีกรอบหนึ่ง เขาให้ทาสองรอบ เพราะว่าทารอบเดียวมันสิบางโพด คราวเดียวมันก็ออก สีก็ซื้อมาถัง 9 ลิตรพี่น้อง แต่ถ้าแบ่งครึ่งทา ย้านมันเสียถิ้ม รองพื้นเบิด รองพื้นเบิดเท่าใดอะ รองพื้นเบิดแกลลอนน้อยหนึ่ง ทาไปนำเดาไปนำเบิ่ง <laughs> ประกบจอเบิ่ง <laughs> ใส่ได้บันก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย ก็แม่นผัวข้อยนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยววุ้นสิมาอัปเดตต่อเด้อ วุ้นไปแต้มสีให้เขาก่อน ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้เป็นไทแล้ว เมื่อยแล้ว บอกว่าให้ทาแต่ห้องนี้ ไปทาฮอดห้องเก็บของบัดนี้ โอ้ย รอบแรกบ่ทันได้เสร็จ รอบแรกเสร็จแล้วก็ย้ำรอบสอง ลูกชายกำลังเลิกโรงเรียน สวัสดี FC แหน่ ได้ยินบ่แม่บอก <laughs> เมื่อย เดี๋ยววุ้นสิมาอัปเดตต่อพี่น้อง ไปเก็บสีกัน
ใช่ครับ
มีสาวโทรมาค่ะทุกคน
ติดกิจการแบบเล็กๆ ตามอู่แถวหมู่บ้านครับ ครับผม แล้วก็เป็นงานบุญอีก3งานติด <laughs> ได้เลยครับ ยินดีเลยครับ ครับสวัสดีครับ
ผู้สาวไสล่ะโทรมา ผู้สาวทางใดล่ะ ฮะ ผู้สาวไสโทรมา
สาวคูโบต้า
ว่าจั่งใด
เชิญไปร่วมงาน
โอ้ แขกผู้มีเกียรติตัวนี้
งานรีวิวคูโบต้า ที่ชลบุรี
เฮาไปไสคือว่าบ่ได้อยู่ เฮา
ก็เราติดงานแข่งรถ ที่กทม วันเดียวกันเป๊ะ
เออเนาะ
แล้วก็งานบุญอีก
เสียดายพี่น้อง เขาเจ้าโทรมาแบบเป็นตาม่วนแฮง ไปเที่ยวทริปแล้วก็ไปหยังนะ
มีทริปลงเรือด้วยนะ
ทริปลงแพเที่ยวล่องแพแล้วก็คาเฟ่ใช่ไหม
โอ้ ใช่
ยามมีโอกาสก็จั่งซี้ล่ะเด้อ เสียดายเด้พี่น้อง เสียดายที่ว่า มันตรงกันอะ
ตรงกันก็เลยอด
แต่บ่รู้ว่าเขาได้โทรหานุ่นบ่
เขาก็น่าจะโทรหา
เนาะ
หลายๆคน ส่วนใหญ่อาจจะติดงานหมดหรือมั้งเพราะว่าช่วงนี้
เนาะ ใกล้สำเร็จแล้วพี่น้อง อันนี้กำลังลงสีรอบสอง แล้วเป็นหยังมันคือด่างวะ แต่มันสีอ่อนกว่าเก่าอีกเนาะ พอเราลงรอบสองแม่นเนาะ
อืม
มันบ่แปด มันออกสีนมเย็น สวยละ สวยแล้ว สิย้ำแต่ข้างนอก ข้างในบ่ได้ย้ำดอกพี่น้อง ไล่ไปใหม่เบิดเลย มาอัปเดต ห้องวุ้นเส้น ไม่ใช่ห้องวุ้นเส้นสิ ห้องรับแขก เราทาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปย้ำตรงนู้น แล้วเราก็จะมาย้ำข้างหน้า เพราะว่า ข้างนอกสองรอบ ข้างในรอบเดียวพอ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไป หรือว่าถ้าสีมันเหลือก็จะย้ำอีกรอบนึง อันนี้ช่างบ้านๆพี่น้อง ช่างหัวมันเถาะ <laughs> สร้างหัวมันเถาะว่าซั่นกับสร้างหยังเกาะ อืดลืดศิลป์ว่าซั่นว่า <laughs> เอาเบิ่งส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องติชมกันได้เด้อสร้างบ่เคยเฮ็ด เอาก่อนสิไป ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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  <laughs> พอได้หัวได้ม่วนพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย